เป็นแฟนมาเถอะน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเฝ้านักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย โอ้ ลาเนอโอลาเนอนวลเอ้ยใครเพิ่งเคยมาขอนแก่นรอเสียงแค่แตลนแตร อะเลนแตร เลนแตรเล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 นแตรเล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 นแตรเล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 นแตร ตะลึงแล้วแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแล้วบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถอะน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคน หมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
ครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับรอบเหมา ครับผมช่วงนี้นะครับเป็นรอบเหมาจากท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับจิโกใจร้าย นะครับจิโกใจร้ายจากนนทบุรีเหมาสิบรอบว่าอย่างนั้น โอ้สุดยอดเลยนะครับ หนึ่งพันบาทนะมั้งเนี่ย นะครับสิบรอบแล้วก็คุณที่คุณพี่ตอบใช่ไหมครับคุณพี่ตอบจากนนทบุรี นะครับถ้าผิดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าอ่านผิดนะฮะ คุณพี่ตอบจากจังหวัดนนทบุรี นะครับนี่ก็หนึ่งร้อยบาท อ่านะครับช่วงนี้ก็ <laughs> เสร็จได้ยัง นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ สายกีตาร์นะครับขาดโอ้โหนะครับเราวิ่ง แสดงกันเกือบทั้งเดือนนะครับสายกีตาร์เพิ่งจะมาเป็นประวัติศาสตร์ขาดที่บ้านเราเนี่ยนะฮะเอาเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับไม่มีปัญหา นะครับเอาสนุกสนุกกับ บทเพลงของคุณแสงเพชรแสงตะวัน นะครับเงาเสียงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ มอบให้กับจิโกใจร้ายจากจังหวัดนนทบุรีและก็คุณพี่ตอบจากนนทบุรีนะครับให้เกียรติที่เหมามานะครับเอาแสงเพชรมอบความสุขความบันเทิงด้านหน้าเวทีสามผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับ น้ำตาไอ้หนุ่ม หยิกแก้มยอกและ ขาวบริสุทธิ์เชิญครับ
ติงติงตุงติงตุ ไม่ลุกโซ เมื่อแฟนสาวบ้านนาทุกมันหมายกับผู้ชายต่อ เขาน่ะรวยไม่ยอมมาขอแต่งเขามีใบแดงลาให้ใบ ลิงติงตอมติงตอมเจ้าจึงยอมตาย ลูกเศรษฐีบ้านนา ลูกพี่ยาลืมทุ่งนาป่าบก น้องและลืมห่อหมกลืมกล้วยแขกลืมปลาแดก โอ้ยอกชายน้ำตาไหลปวดจะเรือแสนต้องเศร้าก็เขาคิดถึงแฟนต้องขาดกันแล้วแฟนต้องจากไปที่ต้องร้องไห้เพราะพี่ชายไรเออตัง ลิงลิงกลุ่มมาเด็กหนุ่มไอ้หนุ่มกลุ่มเสียจัง เมื่อแฟนสาวอยากทำก็ตามใจไม่สุขสบายไม่ว่า แล้ววันใดกลับมานาทีรักเอาลูกมาฝากสักคน โอ้ยผู้ชายน้ำตามันไหลปวดจะเรือแสนต้องนั่งเศร้าก็เขาคิดถึงแฟนต้องขาดแค่แล้วแฟนต้องจากไปที่ต้องร้องไห้เพราะพี่ชายอะไรเออตัง ลิงติงตุ้มเด็กหนุ่มไอ้หนุ่มกลุ่มเสียจัง เมื่อแฟนสาวอยากทำก็ตามใจไม่สุขสบายไม่ว่า แล้ววันใดกลับมานาทีรักเอาลูกมาฝากสักคน